สวัสดีค่ะ
ที่นั่นมีคนไข้ชื่อบุญเกิดหรือเปล่า
บุญเกิดแร่แต้หรือเปล่าคะ
ใช่ แล้วนี่ มันอยู่ที่นั่นใช่ไหม
ไม่อยู่แล้วล่ะค่ะ คนไข้อ่ะถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลกรุงเทพตั้งแต่เมื่อคืนแล้วล่ะค่ะ
กรุงเทพ แล้ว แล้วรู้ไหมอะว่ามันพักอยู่ที่โรงพยาบาลไหน
ไม่ทราบว่าคุณเป็นอะไรกับคนไข้คะ
เมียฉันเป็นเมียมัน
อ๋อ ตอนนี้คนไข้อยู่ที่โรงพยาบาลบางปะกอกเก้าค่ะ
โรงพยาบาลบางปะกอกเก้า
ได้จริงหรือเปล่า
เอ๊ะ เฮ้ย
ดี
เอ๊ะ เฮ้ยเฮ้ยเจ๊โอ้ยอย่าดิเดี๋ยวมันก็ตื่นหรอก เจ๊เจ๊คิดดีเหรอที่พามันอยู่กรุงเทพเนี่ย
ก็ดีแล้วเราจะได้ดูแลมันได้ถ้าเอาไว้ที่เพชรบุรีจะดูแลยังไงอะ ฮะ
พาพาเจ๊ แค่นี้น่าจะหายห่วงละกลับเถอะพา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 
ต้องรีบอะไรขนาดนี้ คุณอุดมคะเดี๋ยวเจนนี่ขอกด เอ ที เอ็ม ชั้นล่างหน่อยนะคะ
โอ้โหจะ เอ ที เอ็ม เอ ที วี เชิญครับไปเถอะ
เดียว คน ออกมาแล้ว ว้ายตายแล้วขอโทษค่ะขอขอขอ ขอโทษแล้วยังทำใหญ่
คุณคะไอ้บุญเกิดอยู่ห้องไหนคะ
คุณเป็นญาติของคุณบุญเกิดหรือเปล่าคะ
อ๋อนางนี่น่ะเป็นเมียมันค่ะ หุบปากแม่ แล้วอยู่ไหนล่ะคะ
คุณทำใจดีๆไว้ก่อนนะคะ ทางเรามีข่าวร้ายจะแจ้งให้ทราบค่ะ
ข่าวร้าย ข่าวร้ายอะไรคะ นี่ ไอ้บุญเกิดมันต้องนอนเป็นง่อยอย่างนี้เหรอคุณหมอ
ไม่ได้เป็นง่อยหรอกครับเราเรียกว่าอาการเจ้าชายนิทรา
อุ้ยก็ยังดีนะคะที่เป็นเจ้าชายด้วยอ่ะ หุบปาก แล้ว นี่ต้องทำยังไงคะให้มันฟื้นขึ้นมาได้คุณหมอ
หมอก็ยังตอบไม่ได้จริงๆนะครับ คงจะต้องดูอาการสักระยะหนึ่ง หมอขอตัวก่อนนะ
อ่า เฮ้ย นี่ต้องทำยังไงเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้ฉันไม่ยอมจริงด้วยนะ
หืมแล้วแกจะทำอะไรได้ล่ะฮะก็ในเมื่อมันนอนเป็นง่อยอยู่แบบนี้อะ
นี่ไอ้บุญเกิด แกฟื้นขึ้นมาสิ ไอ้บุญเกิด นี่แกฟื้นขึ้นมาสิ เฮ้ย นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ไอ้บุญเกิด แกฟื้นขึ้นมาเดี๋ยวนี้นะแกต้องฟื้นแกลุกขึ้นมาคุยกับฉันก่อนไอ้บุญเกิด
เฮ้ยนางลูก
นางลูกบุญเกิด ไอ้บุญเกิด
ตายแล้ว
ไอ้บุญ เกิดไอ้แกฟื้นมาเดี๋ยวนี้ แกต้องฟื้นขึ้นมาแกต้องเป็นเศรษฐีแกต้องรวยแกต้องไปรับมรดก แกจะต้องมาสู่ขอฉันเข้าใจไหมบุญเกิด
นางลูกแกหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะแกเป็นบ้าไปแล้วเหรอเดี๋ยวมันก็ตายหรอก
ไอ้บุญตื่นมาเดี๋ยวนี้ไอ้บุญเกิดแกตื่น ตื่น
คุณคะหยุดนะคะหยุดนะคะคุณทำอย่างนี้ไม่ได้นะคะคุณออกมาค่ะคุณ คุณคะ
คุณนางลูกแกโอ๊ยแกออกมานี่นางลูกนางลูก ลูก
คุณคะหยุดนะคะคุณ คุณคุณคะ
ไอ้บุญเกิด
คุณอย่าโวยวายนะคะคุณใจเย็นๆก่อนนะคะ
ไอ้ลูก
โอ๊ยอะไรหรือเปล่าเนี่ย โอ๊ย
ไอ้ลูกใจเย็นๆก่อนไอ้ลูกเงียบก่อน
ใจเย็นๆ คุณ
ไอ้บุญเกิด แกต้องฟื้นตื่นมารับมรดกไอ้บุญเกิดฉันไม่ยอมแกต้องฟื้นมาเดี๋ยวนี้มารับมรดกเดี๋ยวนี้แกอย่าลุกไปก่อน
เจ๊พวกนั้นใครอ่ะ เห็นพูดถึงชื่อนายบุญเกิดด้วยนะ
ออกไปดูสิ คุณพยาบาลคะผู้หญิงสองคนนั้นใครเหรอคะ
สงสัยจะเป็นภรรยาของคุณบุญเกิดนะคะ ขอตัวก่อนนะคะ
ภรรยา สวยเลยพัด
ได้เวลาแล้วนะปู่หวาม นะ โอ้ ขอดวงวิญญาณปู่หวามจงดลจิตดลใจให้พ่อบุญเกิดกับแสนหวานจงรักกันด้วยเถิดขออย่าให้มีอุปสรรคใดๆเลยเพียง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 
อย่างนี้นี่เอง
อะไรนะนี่พ่อจะจับคู่ให้ฉันกับนายบุญเกิดอย่างเงี้ยเหรอ
ผมได้ยินมากับสองหูเลยพี่พ่อเนี่ยนะคุยกับปู่หวาม ไม่น่าเลยวันนี้พ่อดูแปลกๆที่แท้ก็วันดูตัวพี่นี่เอง
วันดูตัว เฮ้ยพ่อนะพ่อนี่นี่พ่อคิดว่าฉันหาผัวเองไม่ได้หรือไงถึงมาหาผัวให้ฉันแบบนี้เนี่ย ทำแบบนี้มันดูถูกกันชัดๆพูดแล้วมันเจ็บใจเจ็บใจเจ็บใจ
แล้วพี่จะเอาไงหรือพี่จะโอเค
โอเคแหละของแก ฉัน ไม่ได้รักไม่ได้ชอบนายบุญเกิดนั่นสักหน่อย
นั่นสิ นายบุญเกิดก็ไม่ได้ชอบพี่เหมือนกัน หน้าตาก็งั้นงั้น แบนก็แบน ขาก็ใหญ่ หัวก็เมงไม่มีอะไรดีสักอย่างเลย
นี่นะไอ้น้องเวนรู้แล้วเว้ยแต่แกไม่ต้องมาแจกแจงฉันขนาดนี้เข้าใจไหม
แล้วที่สำคัญเนี่ยนะ นายบุญเกิดเขาอาจจะมีเมียอยู่กรุงเทพแล้วก็ได้ แล้วพี่จะเอาไงหรือจะให้ผมกับไอ้แจซองดองเบกอัดมาเลยไหมพี่อัดมาเลยไหม
ไอ้ดอกรักเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไม่ต้อง เรื่องนี้ ฉันจัดการเอง
ยังไงพี่
เออนะเดี๋ยวแกก็รู้เองอ่ะ พ่อนะพ่อ จับใครแต่งไม่จับ มาจับคนอย่างแสนหวานแต่ง
สวยสวยสวย
แล้วนี่ตกลงว่า ผู้ใหญ่เขาเชิญเราไปที่บ้านทำไมเหรอครับ
เขาจะชวนไปเรื่องอะไรแล้วรู้ไปทำไมฮะชวนมาก็ไปไปไปเถอะจบไปเลยเลยเสร็จแล้ว
ดอกรักเขาบอกเลยว่า พ่อของเขาเนี่ยมีเรื่องสำคัญจะคุยกับฉันฉันก็ไม่รู้ว่าเรื่องอะไร ไป
ไปไป
ไปเลย
ไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าวแล้วแล้วขวัญใจอะหายไปไหนคนขวัญใจ
ขวัญใจ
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 มาแล้วจ้าขวัญใจมาแล้วจ้า
โอ้โห สวยเกิน ยูฮู โอ้โห น่าดู ตกตกใจหมดคอหักตายกันพอดี นี่เสื้อมีปัญหากับสีผิวเนี่ยแต่จะ
นี่นี่นี่อย่าเพิ่งแซวกันไปรีบไปดีกว่าจะได้รู้เรื่องอะไร
ไปเลยขึ้นรถขึ้นรถพ่อบ้านดีๆนะลูกยาก
ครับตลกละ
แอปเปิดไม่ยางจ้ะ
เป็นไงบ้างไหนขอดูหน่อย
ไหมน่ากินไหม
อืมนี่เอาให้สุดฝีมือเลยนะ
เพื่อบุญเกิดฉันน่ะสุดฝีมืออยู่แล้วไม่ต้องห่วง
แต่น้ำลายเนี่ยไม่เอานะไม่ต้องแถม
จ้า จ้าจ้า
อ่านี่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 เร่งมือกันหน่อยนะใกล้เวลาแล้วนะนะเออ เอาให้สุดฝีมือนะ
จ้า
เออ
ไอ้ดอกรัก เอาของมาเร็วเอาของมา
มันจะดีเหรอพี่ พ่อแกไม่กินเหล้านะ โดนไปกรึบสองกรึบมีหวังน็อกแน่เลย
โอ้ยก็นั่นแหละที่ฉันต้องการมัน พ่อนะเมาซะจะได้ไม่ต้องพูดเรื่องไม่เข้าท่า คิดเหรอว่าจะจับคนอย่างแสนหวานแต่งงานได้ง่ายๆแกคอยดูนะวันนี้ฉันจะทำให้พ่อเมาแอดแอจนพูดไม่รู้เรื่องเลยแหละ ไอ้ดอกรักไปเร็วๆไปดูต้นทางไว้ เร็ว โอ้ย จ้าเอ๋มาเจอ
โอ้ยคุณหนู ตกใจหมดเลยป้าตก
โอ้ยวันนี้ป้าเจอทำอะไรเลี้ยงเหรอจ๊ะ
จิ้มจุ่มจ้าผู้ใหญ่อะอยากจะให้ทำจิ้มจุ่มเลี้ยงแขก
อืมน้ำซุปป้าเจือนี่หอมหอมเนาะ
สุดยอด
ถ้างั้น ป้าเจือให้หวานช่วยไหมจ๊ะป้าเจือจะได้ไปช่วยเขาเด็ดผักไงจะได้เสร็จเร็วๆนะ
เออก็ดีเหมือนกันเนาะ จ้ะ ขอบใจนะ
จ้า
เดี๋ยวพวกแกรีบหั่น เด็ดผักแล้วเดี๋ยวรีบเอาไปล้าง
คิดล่ะ ว่าจะจับคนอย่างแสนหวานแต่งงานได้ง่ายนะพ่อ